24 ทีมในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับได้รับค่าเหนื่อยเท่าไหร่กันต่อปีมาดูกันบ้างครับคือปกติเนี่ยเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยโหบางทีมเนี่ยจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะคนเดียวต่อปีเนี่ย15 ล้านปอนด์ต่อปี 20 ล้านปอนด์ต่อปีอันนี้คือคนเดียวนะครับแต่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพไม่ใช่เลยนะครับบางสโมสรเนี่ย2ล้านปอนด์ต่อปีคือทั้งหมดเลยนะนักเตะภายในทีมเนี่ยได้แค่แบบโดยรวมแล้วเนี่ยต่อปี2ล้านปอนด์ต่อปีบางทีมก็หลัก10ล้านปอนด์บ้างเดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้24ทีมได้เท่าไหร่กันบ้างครับ เริ่มจากพลีมัธครับ2,266,000 ปอนด์ต่อปีนะครับหรือจะเป็นโคเวนทรีครับ4ล้านปอนด์ต่อปีโดยประมาณนะครับผมต่อมาครับอันนี้เป็นโรเชอร์แฮมนะครับ5ล้านปอนด์ต่อปีโดยประมาณครับ QPR ครับ6,500,000 ปอนด์ต่อปีครับมิลวอล6,700,000 ปอนด์ย้ำว่าต่อปีนะ Blackburn Rovers ครับนี่คือสโมสรในตำนานครับ6,600,000 ปอนด์ต่อปีซันเดอร์แลนด์ครับต่อปี7,70,000 ปอนด์เท่านั้นนะครับนี่คือสโมสรที่เจ้าของชาวฝรั่งเศสมาเทคโอเวอร์แต่ก็ไม่จ่ายค่าเหนื่อยเวอร์ครับสโต๊กซิตี้ครับ7,800,000 ปอนด์ต่อปีครับอิปสวิชครับ8,200,000 ปอนด์ต่อปีต่อมาครับเป็นเปสตันนะครับผม8,600,000 ปอนด์ต่อปีเบอร์มิงแฮมครับ8,800,000 ปอนด์ต่อปีครับสวอนซีครับหงขาว9,100,000 ปอนด์ต่อปีนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับ9,400,000 ปอนด์ต่อปีครับเชฟเวสเดย์ครับนี่คือทีมที่มีเจ้าของเป็นคนไทยนะครับ9,600,000 ปอนด์ต่อปีเฮาซิตี้ครับ10,400,000 ปอนด์ต่อปีมิดเดิลสโบรครับ11,100,000 ปอนด์ต่อปีบริสตอลซิตี้ครับ11,700,000 ปอนด์ต่อปีคาร์ดิฟซิตี้ครับ13,300,000 ปอนด์ต่อปีนอริชซิตี้17,600,000 ปอนด์ต่อปีวัตฟอร์ดครับแตนอารวาสทีมนี้18,600,000 ปอนด์ต่อปีเวสต์บรอมิชอัลเบียนนะครับที่ถือว่าเป็นทีมที่ได้จ่ายค่าเหนื่อยนักเตะแพงที่สุดก่อนที่3ทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะตกลงมาครับอยู่ที่20,300,000 ปอนด์ต่อปีครับต่อมาครับ3ทีมที่ตกมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็คืออันดับที่3นะครับก็คือเป็นของลีดส์ยูไนเต็ดครับ42,900,000 ปอนด์ต่อปีเซาแธมป์ตันครับ52,100,000 ปอนด์ต่อปีและอันดับที่1ที่จ่ายมากที่สุดครับคือเลสเตอร์ซิตี้ครับ62,634,000 ปอนด์ต่อปีครับคิดว่าทีมไหนเนี่ยมีโอกาสที่จะเลื่อนชั้นขึ้นไปบ้างเลสเตอร์ฟอร์มดูน่าห่วงมากๆครับโหแต่พลีมัธเนี่ยค่าเหนื่อยจ่ายน้อยมากนะครับ2,266,000 ปอนด์ต่อปีนักเตะบางคนเนี่ยปีหนึ่งได้รับเงินมากกว่าพวกเขาซะอีกนะครับผมนะคิดเห็นอย่างไรกับการจ่ายค่าเหนื่อยทั้งปีของ24ทีมในศึกเดอะแชมป์ชิพอังกฤษแอบเชียร์ใครให้เลื่อนชั้นก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุน @allin ด้วยนะครับ